ต้องบอกก่อนแล้ว Navara คันนี้นะครับใช้เงินออกรถเพียงแค่0บาทเท่านั้นนะครับผ่อนเพียงแค่ 7,000 บาทเท่านั้นนะครับอันนี้ผมเรียนแจ้งข้างต้นไปครับเรามีการนะครับอัปเกรดจอ Android มาให้นะคุณผู้ชมครับมูลค่าในประมาณ 20,000 บาทเลยนะครับผมขออนุญาต test ให้ดูทีหนึ่งแล้วกันนะครับพร้อมกับระบบเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดคุณผู้ชมครับสามารถ change เกียร์ขึ้น change เกียร์ลงได้นะครับผมเจ Regent Home Car ครับวันนี้ผมมีรถกระบะเข้ามาใหม่ 1 คันนะฮะเป็นตัว Nissan Navara NP300 เป็นตัว 2.5 EL Calibre ยกสูง 4 ประตูเกียร์ออโต้นะครับก่อนได้ดูคลิปเต็มคุณผู้ชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไปด้วยเพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง Regent Home Car ครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวรถกันเลยครับคุณผู้ชมครับต้องบอกก่อนแล้ว Navara คันนี้นะครับใช้เงินออกรถเพียงแค่0บาทเท่านั้นนะครับผ่อนเพียงแค่ 7,000 บาทเท่านั้นนะครับคุณได้รถกระบะ4ประตูไปใช้งานครับเลขไมล์ไม่เยอะด้วยนะฮะและดีไซน์ของเขาครับฮารุฮารามากนะครับหล่อเหลาเอาการระบบความปลอดภัยจัดเต็มนะครับแล้วถึงความร่วมสมัยครับไม่ว่าจะเป็นไฟ Daytime Running Light นะครับมีมาให้ไฟหน้าเป็นแบบ projector lens นะครับรวมถึงไฟ fog lamp ก็มีมาให้เรียบร้อยนะครับขยับมาตรงกลางบริเวณกระจังด้านหน้าครับดีไซน์ของเขานะผู้ชมครับมันจะเป็นสีออกสีโครเมียมใช่ไหมตัดกับสีแบบเทาๆนิดนึงนะเทาด้านๆนะครับแล้วก็มีโลโก้ของนิสสันนะครับขนาดใหญ่เท่าฝ่ามือผมเลยนะครับให้ความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวมากๆนะบริเวณด้านหน้าสำหรับใครที่กำลังอยากหากระบะสักคันหนึ่งไว้ใช้งานครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดห้องเครื่องให้ดูแล้วกันว่าห้องเครื่องเป็นประมาณไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูภายใต้ฝากระโปรงของนาวาร่าคันนี้กันนะครับผม อันนี้เครื่องยนต์ 2.5 ลิตรนะครับเครื่องดีเซลนะครับห้องเครื่องคือนะครับจากการมองด้วยตาเปล่าคุณผู้ชมครับ แห้งๆใสๆเนียนๆเลยนะครับไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มย้อยใดๆทั้งสิ้นครับบอดี้โครงสร้างต่างๆเดิมนะครับและนี่มี ABS มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับมาดูทางด้านข้างบริเวณแก้มด้านนี้กันนะครับ marking ต่างๆนะครับน็อตไม่มีการแกะถอดไขนะครับเม็ดอาร์ตต่างๆเดิมสนิทนะสวยๆกลมๆแบบนี้เลยนะครับรวมไปถึงด้านในครับบริเวณน็อตฝากระโปรงหน้านะครับไม่มีรอยประแจใดๆทั้งสิ้นนะครับขยับไปที่หลอดตรงบริเวณโคมไฟคุณผู้ชมครับ กิ๊บล็อกต่างๆนี่เดิมนะครับเพจสติ๊กเกอร์บริเวณคานหน้าครับไม่มีการแกะถอดไขนะครับใดๆทั้งสิ้นเลยสวยๆเลยนะบริเวณด้านหน้านะครับขยับมาดูบริเวณไฟด้านถัดไปด้านซ้ายมือกันคุณผู้ชมครับ เช่นเดียวกันนะ ไม่มีรอยในการแกะถอดไขเปลี่ยนนะครับคาน body ต่างๆนี่สวยๆเลยนะ marking ต่างๆเดิมโรงงานทุกจุดนะครับน็อตไม่มีการเปลี่ยน กระโปรงไม่มีการถอดไปใส่ฝาคาร์บอนมาก่อนนะครับรวมไปถึงทางด้านบนคุณผู้ชมครับ ฉนวนกันความร้อนเดิมนะครับอันนี้เลขไมล์คันนี้นะหยุดประมาณ140,000คุณผู้ชมครับนี่สภาพเป็นประมาณนี้ครับต้องมีผ่านการใช้งานมาบ้างนะครับแต่ถ้าเกิดเปิดมาแล้วดำกริปนี่คุณผู้ชมครับใหม่กริปนี่เราต้องคิดแล้วนะ ว่าทำไมเขาถึงต้องเปลี่ยนกันใช่ไหมครับเพราะว่าตัวนี้เป็นส่วนน้อยมากที่จะเปลี่ยนนะครับผมสติ๊กเกอร์ต่างๆนะครับอยู่ครบคันนะครับแล้วก็ยางซิลิโคนคุณผู้ชมครับลูบไปนะครับต้องเรียบจิกไปต้องมีรอยเล็บนะครับ รวมๆแล้วถือว่าบอดี้ด้านหน้าเนี่ยสวยใช้ได้คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างของตัวรถกันนะครับเพราะอันนี้ต้องบอกว่าได้ล้อแม็กมาจากโรงงานเลยนะเป็นแม็กสีดำปัดเงาคุณผู้ชมครับ มาดูกันคุณผู้ชม บริเวณด้านข้างนะครับอันนี้จะได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานขนาดขอบนะครับอยู่ที่ 17 นิ้วนะฮะเป็นสีดำปัดเงานะครับดิสเบรกมีมาให้เรียบร้อยนะครับ ABS ต่างๆ Traction Control มีมาให้ความปลอดภัยของทางนิสสันเนี่ยจัดเต็มมาให้นะฮะในส่วนของย่านยางครับเป็นยางปีใหม่นะครับตอนแรกมาเป็นยางปีเก่าแล้วเราเบิกให้ใหม่นะครับ บันไดข้างครับมีมาให้เช่นเดียวกันนะเป็นนี้เป็นตัวยกสูงนะครับมีบันไดข้างมาให้เป็นตัว 2.5 ลิตรนะครับ DDTI VGS Turbo นะครับผมแล้วก็บริเวณกระจกด้านข้างคุณผู้ชมครับจะเป็นสีโครเมียมนะฮะมีไฟเลี้ยว LED มาให้พร้อมกับกล้อง 360 ครับซึ่งคันนี้มีกล้อง 360 มาให้เรียบร้อยมือเปิดคุณผู้ชมครับสีโครเมียมมีเป็นปุ่ม smart key มาให้นะครับแล้วก็มาดูโครงสร้างของตัวรถกันคุณผู้ชมครับ ผมขออนุญาตนะ นะครับอ่ะคุณผู้ชมครับน็อตต่าง marking ต่างๆนะครับเดิมในตะเข็บเดิมไม่มีการโดนด้านข้างหรือแต่งเม็ดอาร์คใดๆทั้งสิ้นนะครับรวมไปถึงเพจด้านข้างคุณผู้ชมครับไม่มีผ่านการทำสีนะไม่มีละอองสีใดๆทั้งสิ้นนะครับน็อตด้านในเดิมนะครับเดิมทุกจุดนะน็อตประตูคุณผู้ชมครับเดิมๆนะฮะน็อตไม่มีการแกะถอดไขเปลี่ยนใดๆทั้งสิ้นนะครับ body นี่ประมาณ 90% ได้เลยนะครับหัก 10% เพราะว่าเป็นรถมือสองนั่นเองนะครับผม มาดูทางด้านหลังกันบ้างคุณผู้ชมครับนะตามสไตล์นาวาร่าดีไซน์จะเป็นประมาณนี้นะครับ มีกล้องถอยหลังมาให้นะครับอันนี้เป็นตัว EL นะเพจซิกต่างๆในเดิมนะครับบันไดขึ้นกันชนหลังเนี่ยมีมาให้เรียบร้อยนะครับโลโก้นิสสันมือเปิดเป็นสีโครเมียมแบบนี้นะครับไฟแบบนิสสันมีทางด้านบนนะครับแล้วก็แม็กไลเนอร์ของนิสสันนาวาร่าจะเป็นทรงนี้นะครับจะคล้ายๆสปอยเลอร์นิดหนึ่งนะครับซึ่งจะเป็นเฉพาะของนาวาร่าเท่านั้นนะเดี๋ยวเราเปิดไปดูกันแล้วกันนะครับ คุณผู้ชมครับ อันนี้คือสภาพยังไม่ได้เก็บงานนะครับยังไม่มีแทบจะไม่มีร่องรอยการขนหนักมาเลยนะครับอันนี้สามารถรับน้ำหนักได้สบายๆเลยนะขนหนักขนเบาเนี่ยหรือถ้าเกิดใครอยากได้กระบะสักคันหนึ่งเอาไว้ต่อยอดครับเป็นรถครอบครัวได้ทำมาหากินได้นาวาร่าคันนี้ตอบโจทย์มากนะครับซึ่งผ่อนเพียงแค่ 7,000 บาทเท่านั้นนะครับแล้วตอนนี้ทางรีเจมีโปรโมชั่นคุณผู้ชมครับอยากได้ล้อแม็กหรือชุดแต่งรอบคันนะครับเพียงแค่คอมเมนต์คลิปนี้แล้วแชร์คลิปนี้ออกไปจะทำให้นาวาร่าคันนี้นะครับใส่ชุดแต่ง Black Edition เราสามารถทำให้ได้นะครับเดี๋ยวพาไปดูภายในห้องโดยสารกันครับว่าภายในห้องโดยสารจะเป็นประมาณไหนไปดูกันครับมาดูออปชั่นภายในกันบ้างครับคุณผู้ชมครับที่เขามีมาให้นะฮะอันนี้ผมเรียนแจ้งข้างต้นไปครับเรามีการนะครับอัปเกรดจอ Android มาให้นะคุณผู้ชมครับมูลค่าในประมาณ 20,000 บาทเลยนะครับผมขออนุญาต test ให้ดูทีหนึ่งแล้วกันนะครับ สามารถเชื่อมต่อพวกยูทูบได้สบายๆนะครับนี่ ผมขออนุญาตเร่งเสียงให้ฟังสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน ประมาณนี้แล้วกันคุณผู้ชมครับนะแล้วไปดูบริเวณด้านนอกครับสามารถนะครับรับสายตัวเข้าตัวออกได้นะครับดู ซีรีส์ต่างๆนะครับสามารถโหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเติมได้นะครับผ่าน App Store ได้เลยผ่าน Play Store ได้เลยนะครับและคราวนี้ทางด้านบนคุณผู้ชมครับบริเวณกระจกมองหลังนะครับเป็นกระจกตัดแสงแล้วก็เป็นตัวของกล้อง360ไปในตัวนะครับมีทั้งกล้องมอง360ใช่ไหมกล้องมองข้างครับแล้วก็ส่องถอยมีมาให้เช่นเดียวกันนะครับอยู่ในบริเวณกระจกทางด้านบนนะ ส่วนถัดไปนะครับคุณผู้ชมครับ ส่วนของพวงมาลัยนะครับเป็น multifunction เรียบร้อยนะครับที่รองรับระบบของ Cruise Control นะครับสามารถตั้งค่า Cruise Control ได้ผ่านทางด้านขวามือนะครับหน้าปัดเรือนไมล์เป็นระบบ full digital นะครับรอบเครื่องยนต์ได้ถึงอยู่ที่ประมาณ 6,000 รอบแล้วกันคุณผู้ชมครับความเร็วที่สูงสุดอยู่ที่220 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเร่งเครื่องให้ฟังสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับ นะครับระบบสตาร์ทเป็นแบบ push start เรียบร้อยนะครับแล้วทางด้านบนคอนโซลนะครับคุณผู้ชมครับ วัสดุของเขานะครับเป็นพลาสติก ABS นะครับแล้วก็จะมีเป็นปุ่มในส่วนของ power outlet ครับอยู่ทางด้านบน1ตำแหน่งนะครับไว้สำหรับหลักการที่เราจะติดตั้งอะไรเพิ่มเติมประมาณนี้แล้วกันนะครับส่วนถัดไปคุณผู้ชมครับในส่วนของแอร์อันนี้เป็นแอร์ออโต้มีมาให้เรียบร้อยครับพร้อมกับระบบเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดคุณผู้ชมครับสามารถ change เกียร์ขึ้น change เกียร์ลงได้นะครับผม เบาะของเขานะครับที่ได้มาจากโรงงานวัสดุของเขาเนี่ยจะเป็นเบาะผ้านะครับดีไซน์สปอร์ตนะครับแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากได้อัปเกรดเป็นเบาะหนังครับเพียงแค่คอมเมนต์คลิปนี้นะครับแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปหรือไม่ก็ไปที่ในการนะครับ at sign ไปที่ YT Legend ครับเพื่อรับโปรโมชั่นของเบาะหนังนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตไปนั่งบริเวณแถว2คุณผู้ชมดูครับว่าความกว้างจะเป็นประมาณไหนนะครับไปดูกันครับ คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราลองมานั่งแถว2กันดูครับ จาม 3 2 1คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามานั่งแถว2กันดูนะครับ ผมมีส่วนสูงที่175ครับ เนี่ยฮะ อันนี้คือเบาะผมปรับออกมาได้แบบว่าเยอะหน่อยนะเลยจะอาจติดนิดนึงนะครับ legroom นี่ขนาดผมปรับแบบว่าสบายสุดๆแล้วนะ1กำปั้นครับ headroom ประมาณ1กำปั้นแล้วก็พื้นที่ในการ เขาเรียกว่ายัดขาลงไปในนี้คือแบบว่ายัดได้เยอะมากนะคุณผู้ชมครับแล้วอันนี้มีแอร์ด้านหลังมาให้เรียบร้อยคุณผู้ชมครับเพื่อการเดินทางเนาะจะไม่เย็นสบายนะครับวัสดุด้านหลังนี่เป็นเบาะผ้าเช่นเดียวกันแต่นะครับไม่มีที่พักแขนมานะผมแจ้งไว้ก่อนนะครับไม่มีที่พักแขนนะแล้วถ้าเกิดเราต้องโดยสาร5คนคุณผู้ชมครับลองจินตนาการว่าเราต้องนั่งตรงกลางดูนะครับอาจจะต้องแชร์ legroom กับเพื่อนๆนะเพราะว่าเราจะติดบริเวณเพลาขับด้านล่างนะครับผมอันนี้ต้องแจ้งไว้ก่อนเลยนะครับและอีกสิ่งหนึ่งที่ผมไม่ชอบในตัว Navara คันนี้นะครับก็คือ cup holder คุณผู้ชมครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับมันดูไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่เนาะสำหรับ cup holder นะครับแต่รวมแล้วนะครับออปชั่นกับราคาเนี่ยถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราคากันแล้วก็โปรโมชั่นของ Navara คันนี้กันครับผมและออปชั่นทั้งหมดนี้นะครับคุณผู้ชมจะได้ไปในราคาเพียงแค่นะฮะ 455,000 บาทเท่านั้นกับตัว Nissan Navara ครับ NP300 เป็นตัว 2.5 EL นะครับ Calibre ยกสูง 4 ประตูเกียร์ออโต้ครับที่ผ่อนนะฮะเพียงแค่ 7,000 บาทเท่านั้นนะฮะตลอดสัญญาเครดิตดีนะครับออกรถเพียงแค่0 บาทเท่านั้นดอกเบี้ยเริ่มต้นครับ 0.99%ที่ Regent Home Car ที่เดียวเท่านั้นนะครับ และโปรโมชั่นเดือนมีนาคุณผู้ชมครับ จะเป็นในการนะฮะซื้อรถแถมจอ แต่คันนี้มีจอให้แล้วใช่ไหมครับ อัปเกรดนะครับล้อแม็กให้ได้ชุดแต่ง Black Edition ทำให้ได้เช่นเดียวกันนะครับ อย่าลืมนะครับ at sign ไปที่ YT Legend นะครับ แล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อรับโปรโมชั่นนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ผมเจขอตัวลาไปก่อน วันนี้สวัสดีครับ